สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาพบกันกับผมเหมือนเดิมนะครับกับฟุก KR Smart Car นะครับผมวันนี้ก็จะมารีวิวเป็นรถเก๋งนะครับ ขนาด เจ็ด ที่นั่งนะครับ ผมก็มาในรูปโฉมของ Suzuki Ertiga นะครับผมเป็นเครื่องยนต์ หนึ่งพันสี่ร้อย ซีซีนะครับ ได้เป็นตัว จี เอ็กซ์ นะครับผมอ่ะเดี๋ยวเราก็มาเริ่มดูรับชมกันได้เลยนะครับ
อ่า
สำหรับรูปโฉมนี้นะครับผมก็ชุดไฟหน้าก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็จะได้เป็นกระจังหน้าเงาแล้วก็ไฟสปอตไลท์ด้านล่างแค่นั้นเองนะครับ
เราได้ไฟตาใหญ่นะคะ แล้วก็จะมีสปอตไลท์ด้านล่างนะคะ กับโครเมียมตัวนี้ได้เป็นสีขาวนะคะ ได้เป็นซูซูกิกระจังหน้าเงานะคะ
ใช่ครับผม
อ่า ด้านหน้านะคะ ก็จะเป็นเจ็ดที่นั่งนะคะ คันนี้ก็ค่อนข้างสวยงามเลยนะคะ แล้วก็ไม่ค่อยได้เอาเข้ามานะคะ
ใช่ครับผมนานๆก็จะมีหลุดมาสักทีหนึ่งนะครับ
ใช่ค่ะ
ก็มาดูดีไซน์เอ่อช่วงล้อนะครับ ก็จะเป็นล้อแม็กอลลอยขอบ สิบห้า นิ้ว
ขอบสิบห้านิ้วนะคะ
นะครับอันนี้ก็ได้เดิมติดรถมาจากศูนย์เลยนะครับ
ใช่ค่ะ คันนี้เป็นรถปีเลยคะ
อันนี้เป็นรถปี สองพันสิบเจ็ด
อ่ารถปีสองพันสิบเจ็ดนะคะ
นะครับ
ก็เป็นยางตรงรุ่นเลยนะคะ
ใช่ครับ
เดี๋ยวต้องขัดเคลือบเงาให้อีกใช่ไหมคะ นี่เพิ่งจะ
อ่าถูกต้องนะครับผม
เข้ามานะคะ เออติก้านะคะ ก็เป็นรถเจ็ดที่นั่งค่อนข้างกว้างนะคะ ดูจากรูปโฉมด้านข้างแล้วนะคะ ก็เป็นรถครอบครัวนั่นเองนะคะ มาพร้อมกับกระจกนะคะ สีขาว
ใช่ครับผม แล้วก็จะมีไฟเลี้ยวตรงมุมกระจกแบบนี้นะครับ ก็คือค่อนข้างยาว
ค่อนข้างยาวนะคะ
อ่า
อันนี้เดี๋ยวไปดูรอบๆก็จะมีเป็นคิ้วกันศาสตร์นะคะ ของศูนย์เลยนะคะ ติดตั้งมาให้พร้อมพร้อมใช้งานเลยนะคะ ไม่ต้องเอาไปติดตั้งเพิ่มเลยนะคะ แล้วก็ไฟท้ายก็ค่อนข้างสวยงาม มีเซ็นเซอร์ด้านหลังสองจุดนะคะ แล้วก็อุ้ยเบาะยังไม่ได้แกะถุงออกเลยนะคะ
ใช่ครับผม
อ่า
แล้วทรงมันก็จะประมาณนี้นะครับ
มีมีอันนี้อีก
อ่า ใช่ครับก็คือมันนั่ง
ออพับเก็บได้ด้วยนะคะ
ใช่ครับก็คือพับพับไปชนกันได้แล้วก็
แล้วก็ถุง
อ่าตรงนี้มันนั่งได้นะครับ ก็เพียงแค่ว่าเราเลื่อนเบาะนี้ไปนิดนึงนะครับ พอดีเมื่อกี้นี้เราลองเลื่อนเล่นกันดู
ใช่ค่ะมันกว้างสามารถนอนได้เลยนะคะ
นะครับ ใช่ครับผม
นอนก็ไม่แออัดนะคะ แล้วก็แอร์เย็นมาก
อ่า
เมื่อกี้ก็คุณฟุกได้ทำการทดลองไปแล้วนะคะ
ใช่นะครับ ก็แอร์นะครับผมมันก็จะมีข้อดีนะครับ มีทางด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังตรงนี้นะครับ อ่า ด้านด้านบนเพดานนะครับผมอ่ะเดี๋ยว
อ๋อเพราะว่าเพื่อจะได้ถึงกับคนหลังด้วย
ใช่ครับก็คือข้างหลังก็คือปรับเลือกเบอร์ระดับความแรงได้เลยนะครับอ่า
ได้ด้วยนะคะ
ก็เดี๋ยวเราพาเข้าไปดูข้างในกัน
ใช่ข้างในก็ค่อนข้างครบและหรูนะคะ ส่วนตรงนี้กันบ้างนะคะ ก็จะมีเป็นที่ดึง
อ่า ก็
เก็บของ
น่าจะพวกที่เก็บของอะไรพวกนี้
ใช่ค่ะ
นะครับ อ่า ประมาณนี้นะครับ
ราคาไม่แรงด้วยนะคะ คันนี้ราคาเบาๆเลยนะคะ
ใช่
เป็นรถปี สองพันสิบเจ็ด
ใช่ครับ
แล้วก็รุ่นนี้คนอสอบถามกันเข้ามาเยอะนะคะ ก็เลยหาเข้ามาให้นะคะ ก็เป็นตัว Ertiga นะคะ
จะเป็นเครื่อง สองพันสี่ ตัว จี เอ็กซ์
เป็นตัว จีเอ็กซ์
ครับ
ด้วยนะคะ เครื่องยนต์ สองพันสี่ ปีสิบ
ไอเครื่องยนต์ หนึ่งจุดสี่
อ๋อ หนึ่งจุดสี่นะคะ
อ่า นี่สิพอดีรีวิวรีโวไปเยอะนิดนึงนะครับ ติดปาก อ่า เครื่อง หนึ่งจุดสี่
อ่า เครื่องพันสี่นะคะ อ่า เรียบร้อยแล้วนะคะ ด้านหลังก็สวยงาม ค่อนข้างสวยงามเลยนะคะ
อ่า ของเราเวลารีวิวนะครับ เราก็จะแบบรีวิวเรียวๆเลย
ใช
นะครับไม่มีต้องมาตัดต่อนะครับ
่
ให้คุณลูกค้าได้เห็นกันเรียวๆไปเลย
อืม มีเซ็นเซอร์ให้ด้วยนะคะ คันนี้เป็นตัว จี เอ็กซ์ นะคะ ไฟท้ายก็ออกแบบมาค่อนข้างหรูเลยนะคะ ถือว่าเป็นรถครอบครัวที่เดินทางไกลสบายเลย
ใช่ครับ แล้วก็เสียงเครื่องยนต์นี่เงียบ
เดี๋ยวสตาร์ทใหม่อีกรอบหนึ่งนะคะ
อ่าเงียบ นะครับ
เป็นกุญแจรีโมทนะคะ
อ่าเป็นกุญแจรีโมทแบบนี้นะครับผม ก็เหมือนกับสวิฟเลยนะครับเรื่องกุญแจ
อ่ะ
ก็เงียบไปเลย
เนี่ยเงียบเลย
ใช่ครับ เงียบไปเลย
ใช่ค่ะ
อ่าประมาณนี้
เออเงียบเลยนะคะ ค่อนข้างเงียบ นิ่งนะคะ เครื่องไม่ดัง แล้วก็ด้านในสวยงามนะคะ หรูมากๆ ก็จะเป็นผ้านะคะ ตัดกับหนังทางด้านนี้นะคะ เป็นกระจกปรับไฟฟ้านะคะ ให้ดูความเรียวทุกจุดเลยนะคะ ทางด้านทางด้านในเนี่ยจะเป็นสีครีมทั้งหมดเลยนะคะ เมื่อกี้คุณฟุกก็ได้มาลองเล่นแล้วนะคะ เป็นรถเจ็ดที่นั่งนะคะ อันนี้เบาะอันนี้คุณฟุกเขาปรับใช่ไหม
ใช่ครับผม เอ่อ ลองเมื่อกี้ลองลองปรับไว้เฉยๆนะครับ
อ๋อ
ก็คือมันพับมาได้
โอ้พับได้ด้วยนะคะแล้วก็มีช่องนะคะ
สุดเลยนะครับ
วางแก้วน้ำ วางของถุงด้านหลังเนี่ยยังไม่ได้แกะเลยก็มาแบบนี้เลยนะคะ มีไฟด้านหลัง มีที่จับทั้งสองด้านนะคะ
แต่ถ้าคุณลูกค้าแบบไม่ได้เดินทางไปกันเยอะขนาดนั้นก็ข้างหลังก็เป็นที่วางของได้ดีมากเลย
ใช่ค่ะ
ครับ
อ่ะ มีแอร์อย่างที่คุณฟุกแจ้งเมื่อกี้นะคะ อยู่ทางด้านนี้
อ่าใช่ครับ
ก็แอร์เนี่ยปรับระดับได้ด้วยนะคะ คันนี้สปาภายในให้แล้วเรียบร้อย ดอกลำโพงเนี่ยมีค่อนข้างทุกจุดเลยนะคะ แอร์แบ็กเนี่ยมีเท่าไหร่คะ
แอร์แบ็กมีสองลูกนะครับมีสองลูกคู่หน้า
สองลูกนะคะ
อ่า
อ่ะ แอร์นะคะ มีสี่ช่องนะคะ มีปรับได้ ปรับได้หมดเลยนะคะ จะเอาแรงจะเอาค่อยนะคะ เมื่อกี้คุณฟุกหลับเลยนะคะ
ใช่ครับผม ลองลองหลับแล้วนะครับ
อ่า
ใช้ได้ครับผมเย็น
ราคาก็โอเคเลยนะคะ
อ่า ก็คือสมกับราคานะครับสมกับราคา
คัน อ่า
อ่าเดี๋ยวมาดูด้านหน้ากันบ้างนะครับ
อ่ะ ได้ ดูด้าน อ่า เลขไมล์ก่อนเลยนะคะ
เลขไมล์นะครับคุณลูกค้า เลขไมล์อยู่ที่ เจ็ดหมื่น เจ็ดหมื่นสี่พันกว่ากิโลนะครับ เลขไมล์ที่เจ็ดหมื่น กว่ากิโลนะครับ
ใช
แล้วก็เข้าศูนย์
่
KR Smart Car เรียบร้อยนะครับ ต่อไปก็ที่ แปดหมื่นสี่พัน ลูกค้าไปทานน้ำมันเครื่องเองได้เลยนะครับ
อ่ะ
มีคนเมา
ก็เดี๋ยวให้ดูนะคะ ช่องนี้ก่อนเลยก็ด้านในอย่างที่แจ้งนะคะ ว่าเป็นสีครีมทั้งหมดเลยนะคะ ไม่มีคราบ อะไรเลยนะคะ สปาภายในเรียบร้อยก็มีรูปแก้วนะคะ อันนี้จะเป็นที่เปิดยังไงอ๋อ
ที่วางแก้วนะครับ ถ้าเป็นรุ่น
แค่แค่แบบนี้เลย
อ่า ถ้าเป็นรุ่นทั่วไปนะครับ มันจะไม่สไลด์แบบนี้
ต้องงัด
อ่า ต้อง ต้องงัดออกมานะครับ
ต้องดึง
แล้วก็เขาก็จะไม่มีแบบสัญลักษณ์ลูกแก้วแบบนี้นะครับ
ใช่ อันนี้แบบว่าไม่ต้องกดแรงเลยนะคะ
อ่า กดเบาๆก็สไลด์ออกมาเท่ๆเลยนะครับ
อ่า ก็ยังไม่ได้เล่นเลย มีแต่คุณฟุกนะคะ ที่เข้ามาแอบนอนนะคะ
ใช่ครับผม มาลองแอร์ดูนะครับแอร์เย็นมาก
มาลองแอร์ อ่ะ มีแอร์แบ็กมาให้นะคะ นี่ก็จะเป็นกระดาษทางร้าน อ่ะ ไม่มีร่องรอยอะไรเลย คันนี้ค่อนข้าง โอเคเลยนะคะ สมุดคู่มืออยู่ในนี้ครบชุดนะคะ
ครบชุดนะครับผม
ครบครบ
อ่า
เป็นเกียร์อะไรคะคันนี้
เป็นเกียร์ออโต้นะครับผม เป็นเกียร์อัตโนมัติ
อืม ได้เกียร์ออโต้ด้วยนะคะ
อ่า ก็ช่องเสียบ ยู เอส บี นะครับ เสียบสายชาร์จ หรือว่าอะไรก็คือมันอยู่ข้างในตรงนี้ครับ แล้วก็ตรงนี้ก็คือวางของได้เยอะ
เก็บวางของได้เยอะมากนะคะ
ใช่ครับ
โอ้ดีมาก
แล้วก็ อะไรนะ คอนโซลตรงกลางนะครับเขาก็อ่า
ที่วางแขน
หุ้มหนังมาด้วยนะครับผม ก็สามารถปรับเลือกปรับระยะได้เลยนะครับ
อ๋อ
มันก็สไลด์ตามแขนเราตลอดเลย
ใช่ค่ะ
อ่า
ค่อนข้างหรูเลยนะคะคันนี้
ใช่ครับ
ส่วนแอร์ก็จะเป็นปรับมือนะคะของ
อ่า ก็คือมันยังไม่ได้ท็อปมากนะครับผม
Suzuki นะคะ
อ่า
คนใช้ค่อนข้างเยอะ เช่น Swift
อ่า ก็ใช้เยอะ
Suzuki Swift นี่ก็
นะครับ
หมดบ้านแล้วนะคะตอนนี้
อ่า ไม่เหลือเลย
ล่าสุดสีส้มก็เพิ่งออกไปนะคะ
ใช่ครับ
อ่า มีช่องแอร์ สองช่องนะคะ ด้านนี้ก็จะเป็นวิทยุ
อ่า เครื่องเล่น
เป็นปุ่ม
ซีดี
อ่ะเปิดไม่เป็น
อ่า
อ่ะเปิดยังไง อ่ะด้านนี้นะคะ
อันนี้ครับ เปิดด้านนี้ แล้วก็พวงมาลัยก็คือเป็น multifunction นะครับ ปรับเสียงอะไรที่พวงมาลัยได้เลย แต่ขออนุญาตปิดเสียงไว้จะดีกว่า
ใช่ค่ะ
แล้วอันนี้ก็เลือกช่องแล้วก็มีโหมด
ปุ่มเยอะมาก อ๋อ มันจะกับพวงมาลัยนะคะ
อ่า ใช่ครับ ก็คือมีโหมด เอ ยู เอ็กซ์ แล้วก็ เอ เอ็ม เอฟ เอ็ม หนึ่ง เอฟ เอ็ม สอง นะครับ
อ๋อ ปรับเพิ่มเสียงลดเสียงตรงนี้ได้เลย
ก็ตรงนี้ได้เลยนะครับ
ก็เป็นพวงมาลัยฟังก์ชันได้ด้วยนะคะ
อ่า ก็คือเป็น multifunction นี่เอง
อ่ะ ค่อนข้างใช้งานน้อยนะคะ
ใช่ครับผม
เพราะบางคันเนี่ย ถ้าแบบว่าแสนแสนอัพขึ้นเนี่ย มันจะมีรอยบ้างการใช้งาน
อ่า หรือว่าถ้าบางท่านที่ว่าถึงเลขไมล์ไม่เยอะแต่ว่าลูกค้าใช้ไม่ค่อยถนอมนะครับ ก็จะ เออดูไม่ค่อยสวยเลย
ใช่ค่ะ ภาษีพรบก็โอนให้ฟรีนะคะ
อ่ากระจกสองหน้านี่คือมีด้านเดียว มีได้คนนั่ง
มีด้านคนนั่งด้านเดียว
อ่า
แต่ว่าถุงยังไม่ได้แกะเลยนะคะ
ใช่ครับผม
อ่ะให้ดูไม่มีคราบ อันนี้ก็จะเป็นช่องแอร์ด้านหลังอ่ะให้ดูย้อนกลับไปนิดนึงกว้างมากนะคะ
ใช่ครับ
รถเจ็ดที่นั่งอ่ะเดี๋ยวเรามาแจ้งราคากันเลยนะคะเพราะว่า
อ่าสำหรับคันนี้นะครับผมราคาอ่า
เผื่อใครที่กำลังรอราคาอยู่
นี่เลย ราคานะครับผมอยู่ที่สี่แสน หนึ่งหมื่นเก้าพันบาท
หนึ่งหมื่นเก้าพันบาท อ่าเลขอาจจะงงๆนิดนึง
นะครับ
<laughs> เลขเก้านะคะ
<laughs>
สี่แสนหนึ่งหมื่นเก้าพันบาทนะคะ เป็น รุ่นอะไรคะ
เป็น Suzuki Swift นะครับผม หนึ่งจุดสี่ เอ้ยไม่แหมติดติด Swift เมื่อกี้นี้ เป็น Suzuki Ertiga นะครับผม อ่า เครื่องยนต์พันสี่ตัว จี เอ็กซ์
อ่า
นะครับผม
อ่า เป็นปีสองพันสิบเจ็ด
ปีสองพันสิบเจ็ด
จดทะเบียนใช้งานปี
นะครับ
สองพันสิบแปด
อ่า ก็เดี๋ยวดูตามสำเนา
จดหกหนึ่ง
นะครับ
นะคะ ก็เตรียมข้อมูลแต่พอบางทีเราท่องกันมากๆนะคะ มันก็จะ
อ่า
เก่งๆนะคะ
ส่วนใหญ่ของพวกเราก็คือแบบเรียวๆเลยนะครับเราอย่าไปท่อง
อ่า
เดี๋ยวมันรวนมันไม่ใช่ระบบของเรา
อ่าเป็น ใช่เป็นปี สองพันสิบเจ็ด นะคะ จดหกหนึ่งนะคะ คันนี้โอ้เป็นรถลำดับเดียวด้วยนะคะ
ใช่ครับผมเป็นรถลำดับเดียว
แล้วก็เจ้าของดูแลดีมาก
นะครับ
คันนี้เป็นเครื่องยนต์เบนซินนะคะ ถ้าเป็นรถเก๋งก็จะเบนซินเนาะ
อ่า ส่วนใหญ่เป็นเบนซิน
อ่าเป็นเครื่องยนต์สี่สูบนะคะ
นะครับ
หนึ่งพันสามร้อยเจ็ดสิบสามซีซีก็ หนึ่งพันสี่ร้อย นั่นเองนะคะ เป็นรถลำดับเดียวด้วย เลขไมล์เจ็ดหมื่นนิดๆเองนะคะ
ก็ถือว่าเลขไมล์ไม่เยอะนะ
รถไม่มีการเคลม
อ่า
ของเราเดี๋ยวมีเช็คระยะเช็คศูนย์ให้อีก แล้วก็จะมีเช็ค
ใช่ครับ
full inspection ให้ด้วยนะคะอ่า
อ่า
สี่แสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทซื้อสดก็โอนฟรี
อ่า ไม่คิดค่าโอนนะครับ ราคานี้คือจบนะครับ คุณลูกค้าไม่มีบวกอะไรเพิ่มแล้ว
ซื้อซื้อผ่อนก็ราคานี้นะคะ อยากได้ตรงไหนเพิ่มเติมก็แจ้งได้นะคะ
อ่า ใช่ครับอยากได้
โอ้
ของแถม อยากได้ส่วนลด
ร้อน
หรืออะไรยังไงก็ได้เลยนะครับ
แล้วก็เบาะอ่ะเดี๋ยวให้ดูเบาะนิดนึง เบาะค่อนข้างกว้างนี่ อันนี้คุณฟุ๊กเถิบไปด้านหลังได้อีกไหม
ได้อยู่นะครับ ก็ถอยถอยได้อีกครับประมาณเนี้ย ครับ
อืม
ก็ได้อยู่
แต่ว่าก็ยังเป็นมือนะคะ ยังไม่ใช่ไฟฟ้า
อ่า
อ่า ได้เป็นเจ็ดที่นั่งนะคะ ถือว่ารถครอบครัวคันนี้ตอบโจทย์เลย เดี๋ยวไปดูด้านเครื่องยนต์กันบ้างนะคะ ก็จะเป็นลายเป็นลายผ้ากำมะหยี่นะคะ สีครีม เป็นลายของเขานะคะ สะอาดมากเลยนะคะคันนี้ รถปี สองพันสิบเจ็ด ค่อนข้างสวยงามนะคะ คุณฟุกก็ได้ทำการดับเครื่องแล้วนะคะ เมื่อกี้คือเราสตาร์ทเครื่องยนต์อยู่นะคะ เครื่องก็ค่อนข้างเงียบเลยนะคะ แล้วก็ Suzuki เนี่ย ไม่มีปัญหาแน่นอนนะคะ เพราะว่าไม่ว่าจะเป็น Suzuki Swift นะคะ ก็ ออกไปลูกค้าไม่เคยกลับเข้ามาเลยนะคะ เพราะเครื่องยนต์ใช้ดีมาก มีระบบเบรก เอ บี เอส มาให้ด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับผมระวังร้อน
ชอบเอามือไปโดนนะคะเพราะว่าเราเนี่ยถ่ายไกลมากๆเหมือนจะ
ใช่ครับ อ่าแล้วก็ตัวนี้เป็นเลขตัวถัง นะครับ
อ๋อ จะอยู่ทางด้านนี้นะคะ
สำหรับรุ่นนี้ก็คืออ่าเลขเลขตัวถังเนี่ยค่อนข้างที่จะลอกเลขง่ายอ่าเพราะว่าไม่ซับซ้อน
ง่าย อ่า หรือว่าเลขตัวถังเนี่ยต้องตรงกับสำเนานะคะ
นะครับ
ของเราจะไม่มีการตัดต่อ อ่าเดี๋ยวให้ดูทุกจุดเลยนะคะ แบบเรียวๆ จะ ต้องล้างอีกรอบหนึ่งนะคะ ขัดสีเคลือบเงามันก็จะเป็นแค่ฝุ่นนะคะ
ใช่ครับผม
ให้ดูได้ทุกจุด รอยมาร์กยังอยู่เลยนะคะ ทุกจุดเลย เช็คศูนย์เข้าศูนย์ให้นะคะ ทุกคัน อ่า เครื่องยนต์ Suzuki ก็จะประมาณนี้เลยนะคะ
อ่าใช่ครับผม
เครื่องพันสองก็จะเห็นหน้าตาแบบนี้นะคะ
อ่า
ตามน็อตนะคะ ตามหน้าน็อตก็จะเป็นน็อตเดิมๆเลย ราคานี้เบามากๆนะคะ ย้ำกันอีกทีว่าเป็นรถเจ็ดที่นั่ง ปีใหม่ ใหม่ก็ไม่เยอะนะคะ เจ็ดหมื่นเอง
เออปีใหม่ไม่น้อยนะครับผมสภาพนี่คือเลี่ยมเลย
เลี่ยมเลยนะคะ
อ่า สีนี้ก็คือค่อนข้างเดิมด้วยนะครับคุณลูกค้า
ใช่ ดูได้ทุกจุดนะคะ รอยน็อตนะคะ รอยเม็ดอาร์คนะคะ ทุกจุดคือคมมากๆ แล้วก็
ก็
ใช้งานแบบ ยาวๆ เดี๋ยวไปดูรอบๆอีกทีหนึ่งนะคุณฟุกปิด
ได้เลยครับผม
นะคะ ว่ารูปทรง ดีไซน์ออกมาค่อนข้างสวยนะคะ เนื่องจากว่าลูกค้าเนี่ยอยากได้รุ่นนี้กันเยอะมาก เราก็ บอกให้รอนิดนึงนะคะ เนื่องจากว่ากว่าจะหาเลขไมล์น้อยได้ สภาพแบบเนียบๆของเราต้องคัดเกรดนะคะ แต่ว่า พอมาถึงแล้วคุ้มจริงๆ ราคานี้
อ่ะเดี๋ยววนดูรอบๆข้างกันนะครับผมแล้วเดี๋ยวคงจะต้องปิดคลิปกันไป
ใช่ ได้เป็นเกียร์ออโต้ด้วยนะคะ ถุงด้านหลังยังไม่ได้แกะใช้งานเลยนะคะ สวย ถือว่าสวยเลย ทีแรกเห็นนึกว่า จะเล็กนะคะ แต่ว่าพอไปนั่งจริงๆด้านในค่อนข้างกว้างเลยนะคะ ใครสนใจก็ติดต่อคุณฟุกมาได้เลยนะคะ เดี๋ยวเราจะให้เบอร์ไว้นะคะ แล้วก็ฝากกด subscribe ไว้ด้วยนะคะ แล้วก็ อย่ากอข้ามโฆษณากันนะคะ
นะครับผมก็ว่างๆก็ปล่อยโฆษณาทิ้งไว้เท่านั้นเองนะครับแล้วก็อย่าไปกดกอนะครับเพราะว่าบางทีเราแจ้งเรื่องราคาแจ้งเรื่องอะไรนะคุณลูกค้าจะได้ไม่พลาด
ใช่ค่ะ ใช
ที่เราแจ้งนะครับผม
่ เอ่อ เครื่องแน่น เครื่องเงียบนะคะ
นะ
แล้วก็ กว้าง ค่อนข้างกว้างเลยคันนี้นะคะ
ใช่ครับผมอ่ะก็
อ่ะ
ฝากกันไว้ด้วยนะครับผมสำหรับคนนี้ก็ ราคาที่สี่แสนหนึ่งหมื่น เก้าพันบาทนะครับผมแล้วก็
รถเพิ่งเข้าใหม่เลย
ใช่ครับผมอ่ะก็ฝากกันด้วยนะครับแล้วก็ฝากเข้าไปกดติดตามกด subscribe ช่อง YouTube Channel ของเราด้วยนะครับผมแล้วก็เดี๋ยวพบกันใหม่ในคลิปถัดไปนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลากันก่อนครับผมสวัสดีครับ